เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาอธิบายวิธีการทำบทที่สามนะคะ ก็เราก็อาจจะทบทวนในรายละเอียดของของวิธีการทำงานที่หลายคนก็ยังมีข้อบกพร่อง ซึ่งมันก็ยังเป็นข้อบกพร่องเดิมๆที่ที่หนูละเลย แล้วก็ยังไม่ได้แก้ไขอะค่ะ จริงๆไฟล์อันนี้ที่อยู่หน้าจอเนี่ยคือไฟล์หนังสือที่หนูซื้อไป หนูจะเห็นของรูปแบบวิธีการจัดหน้าทุกอย่างเลยนะคะ ว่าวิธีการความเรียบร้อยในการในการทำงานเนี่ยมันจะต้องมากมากแค่ไหนอย่างเช่นชื่อบทเห็นไหมคะการเรียงลำดับข้อจะเอาเฉพาะ หัวข้อหัวข้อใหญ่มาเท่านั้นนะคะ แต่หลายคนก็ยังทำผิดพลาดอยู่ เพราะนั้นเดี๋ยวไปปรับแก้นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของบทที่สาม วันนี้เราจะมาดูในส่วนของบทที่สามนะคะ บทที่สามเนี่ยเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการออกแบบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะลูกถ้าหนูฟังอยู่ด้วยแล้วก็มีหนังสืออยู่ที่มือด้วยเนี่ย หนูเปิดตามครูมาเลยนะหน้าหกสิบสามนะคะ ประมาณหน้าหกสิบสาม นะคะอ่าหกสิบสอง หกสิบสาม ประมาณอ่าตรงนี้นะคะเข้ามาสู่บทที่สี่เนี่ยการวิเคราะห์ข้อมูลทางการออกแบบนะคะ ในส่วนแรกเนี่ยครูจะอธิบายในเรื่องของสถิติที่ใช้ในการทำงานนะคะ วิธีการเปรียบเทียบข้อมูล การจัดทำตารางวิเคราะห์ แล้วก็การสร้างแนวทางแนวทางในการสร้างคอนเซปต์ในงานออกแบบนะคะ สิ่งที่เราจะวิเคราะห์นี่คือสิ่งที่เราจะมาทำวิเคราะห์กันในบทที่สามนะคะมันก็คือใครยังไม่รู้ว่าในบทที่สามจะต้องวิเคราะห์เรื่องอะไรบ้าง คือตามตรงนี้เลยนะคะ คือหนึ่งมีเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปนะคะ ข้อมูลและความต้องการทั่วไปนะคะสองก็คือประโยชน์ใช้สอยในผลิตภัณฑ์นั้นๆสามก็คือรูปแบบของผลิตภัณฑ์นะคะสี่ก็คือวัสดุห้าก็คือกระบวนการการผลิต แล้วก็หกก็คือวิเคราะห์ในเรื่องของพฤติกรรมและความต้องการของผู้บริโภคหรือตลาดนั่นเองนะคะ ทีนี้ในรายละเอียดหนูไปอ่านเอาครูคงจะไม่อ่านให้หนูฟังนะ แต่ว่าครูจะบอกว่าในส่วนของบทที่สามเนี่ยค่อนข้างสำคัญ อย่าเพิ่งตกใจในเรื่องของสถิตินะคะ สถิติมีหลายประเภทมาก สถิติที่ครูเอามาใช้ในงานของหนูเนี่ยมันเป็นสถิติเชิงพรรณนา ซึ่งเป็นเบสิกที่สุดแล้วง่ายที่สุดเลยนะคะ สิ่งที่เราจะหากันนะคะ น้องดูนะคะมันเป็นเรื่องของการอธิบายนะคะ ความหมายในเชิงแบบจำนวนหรือปริมาณของค่าต่างๆ เช่น เพศ ความสูง อายุ น้ำหนัก รายได้ อันนี้คือข้อมูลทั่วไป เราไปเก็บข้อมูลมากับใครนะคะ ผู้หญิง ผู้ชาย ชายกี่คน หญิงกี่คน ความสูง อายุ น้ำหนัก รายได้ สิ่งที่มันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดเกิดงานออกแบบของเรา ถ้าสมมติว่างานออกแบบของเราไม่ได้เกี่ยวกับความสูงของมนุษย์ ก็ไม่ต้อง แต่ถ้าหนูทำโคมไฟแล้วหนูบอกว่าหนูมีโคมไฟตั้งพื้น หนูทำเฟอร์นิเจอร์ หนูทำเก้าอี้ หนูทำตู้ หนูก็ต้องมีเรื่องความสูงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถูกไหม แต่ถ้าหนูทำกระเป๋าความสูงมีผลป่ะ หนูทำเชิงเทียนโคมไฟก็ไม่มีผลเนาะ อ่า นะคะ แล้วก็มันเป็นการแสดงความหมายในเชิงคุณภาพอย่างเช่นเจตคติต่อวิชาชีพ การนับถือศาสนามีผลไหม อย่างเช่นรูปแบบของหนู หนูมีแนวคิดทางด้านศาสนาวัฒนธรรมประเพณีเข้ามาเกี่ยวข้อง คนอิสลามมีที่นับถือศาสนาอิสลามซาบซึ้งไหม คนที่นับถือศาสนาคริสต์ซาบซึ้งไหม แม้กระทั่งคนพุทธอะค่ะกับสิ่งที่หนูทำซาบซึ้งหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็คือบางทีในเรื่องของของศาสนาอาชีพก็มีผลนะคะ ซึ่งจะเป็นจะต้องทำการเก็บข้อมูลเหมือนกัน ลักษณะของการแสดงเนี่ยจะเป็นการพรรณนาก็ได้ แสดงออกมาเป็นแผนภูมิแผนภาพก็ได้นะคะ สถิติที่ใช้เนี่ยง่ายๆสุดเลยก็คือความถี่นะคะ ค่าความถี่ร้อยละนะคะ ค่าเฉลี่ย มัธยฐาน พิสัย เอส ดี ตัวนี้อาจจะยากไป แต่ถ้าทำได้ก็ก็ว่ากันอีกทีก็อยากให้ทำ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เรามาดูอันแรกนะคะ ค่าร้อยละ ค่าร้อยละคืออะไร ค่าร้อยละ ค่าเปอร์เซ็นต์นะคะหาค่าเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นเป็นชายกี่เปอร์เซ็นต์เป็นหญิงกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้หาง่ายมากเนาะอ่านะคะตัว F อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของความถี่ที่ต้องการแปลงให้เป็นหน่วยร้อยละนะคะ N คือจำนวนความถี่ทั้งหมดนะคะอ่าโอเค ทีนี้ถัดมาก็คือเป็นเรื่องของแนวโน้มการการแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลาง มันก็จะมีเนาะมีค่า mean ส่วนใหญ่ครูจะหาค่า mean นะคะ หลักๆเลยก็คืออันนี้สำคัญ ค่า mean นะคะ ค่าร้อยละสำคัญจำเป็นต้องบอกนะคะ ค่า mean อย่างเช่นการหาค่าเฉลี่ยจำนวนการผลิตของตะกร้าสานของชาวบ้านในแต่ละวันของบ้านริมไร่จังหวัดนครสวรรค์จงหาค่าเฉลี่ยนะคะของจำนวนการผลิตในระยะเวลาห้าวันนะคะว่าชาวบ้านมีสามารถผลิตได้เนี่ยทั้งหมดกี่ใบนะคะ ก็เก็บข้อมูลมาวันแรกนะคะสิบห้าใบวันที่สอง สิบสองใบวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าเอาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันจำนวนตะกร้าที่สานได้ในห้าวันเนี่ยมาบวกกันแล้วหารด้วยห้าอันนี้คือห้าอะไรห้าวันอันนี้คืออะไรอันนี้คือจำนวนตะกร้าที่สานได้ในห้าวันนะคะอ่าปึ๊บอันนี้ก็คือ สิบสองจุดสอง อันนี้คือค่าอะไรค่า x bar แสดงว่าเฉลี่ยแล้วชาวบ้านสานได้วันละ สิบสองจุดสอง ใบนะคะอ่าค่ามัธยฐานหรือค่า median นะคะค่า median คือค่าที่อ่ามันอยู่ตรงกลางนะคะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยใช้ไม่นิยมใช้แบบไม่นิยมใช้นะคะอ่าค่าเฉลี่ยมาเท่าไหร่ก็ไม่ค่าเฉลี่ยหรือข้อมูลที่หามาได้เท่าไหร่ไม่รู้วันแรกสานได้สิบห้าวันที่สองสานได้สิบสองวันที่สามได้สิบเอ็ดวันที่สี่ได้เก้าไล่ไปเรื่อยๆเนาะอยากจะหาค่ากลางใช่ไหมคะตัวเองอ่านับเลยค่ะค่ากลางคืออะไรเก้าค่ะเพราะอะไรอยู่ตรงกลางเห็นไหมอยู่ตรงกลางระหว่างข้อมูลทั้งหมดถามว่าแน่นอนไหมว่าชาวบ้านสานได้วันละเก้าใบไม่แน่นอนนะคะอาจจะได้มากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นแต่นี่คือค่าของในวันที่สี่วันที่สี่ชาวบ้านสานได้เก้าใบแบบเนี้ยวิธีการแบบนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเอามาใช้แต่ก็ให้รู้จักเอาไว้นะคะแต่ถ้าหนูไปเก็บมาหกวันให้เอาข้อมูลทั้งหมดนะคะมารวมกันนะคะแล้วก็เลขที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนี่คือตัวเลขที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมให้เอามารวมกันแล้วหารด้วยสองหารด้วยสองเห็นไหมคะตัวเลขที่ได้ก็เท่ากับแปดอ่าอันนี้แต่ก็ไม่นิยมใช้นะคะค่านิยมใช้ก็คือค่า x bar ค่า x bar นิยมใช้นะคะค่าร้อยละนิยมใช้โหมดโหมดก็คือตัวเลขที่ซ้ำๆวันที่สอง สาม สี่สานได้สิบเอ็ดใบสิบเอ็ดใบสิบเอ็ดใบนั่นแสดงว่าส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านจะสามารถสานได้วันละสิบเอ็ดใบจริงหรือเปล่าไม่จริงวันนั้นอาจจะกิน เอ็ม ร้อยกินกระทิงแดงมากก็เลยสานได้มากอันนี้ก็ว่ากันไปนะคะแต่ไม่นิยมใช้นะคะค่าวัดการกระจายครูครูก็จะมีในเรื่องของค่าพิสัยนะคะอ่าอย่างเช่นค่าสูงสุดกับค่าน้อยสุดเอามาหักลบกันวันแรกสานได้สิบห้าใบวันที่วันสุดท้ายสานได้สามใบอยากรู้ว่าชาวบ้านเนี่ยมีค่าพิสัยค่าการกระจายในการสานตะกร้าได้เท่าไหร่จับมาลบกันได้เท่าไหร่สิบสองไม่น่าจะใช้ได้เนาะระยะห่างมันมากเกินไปเห็นปะเออค่าแต่อันนี้มันคือค่าระยะห่างค่าพิสัยก็คือแรงนะคะค่าระยะแต่มันก็คือตัวนี้ถ้าเป็นการเรียนในระดับปริญญาโทเนี่ยต้องรู้จักนะคะแต่สำหรับหนูครูไม่ซีเรียสแต่ถ้าหาได้ก็จะดีมากนะคะครูมีตัวอย่างอย่างเช่น คะแนนสอบวิชาสังคมนะคะ ตามนี้เลย คนที่ หนึ่ง คนที่ สอง คนที่ สาม คนที่ สี่ คนที่ ห้า นะคะ ให้ให้นำคะแนน x เนี่ยมาลบด้วยคะแนนค่าเฉลี่ยนะคะสองให้นำค่าคะแนน x เนี่ยมาลบด้วยค่า x bar นะคะ แล้วก็ยกกำลังสองนะคะอ่าวิธีทำแบบนี้ไม่ต้องซีเรียสนะ ไม่ได้บังคับให้ทำแต่ให้รู้เอาไว้เวลาเรียนต่อปริญญาโทต้องทำนะคะ เป็นแบบนี้เห็นไหมนี่คือค่า เอส ดี นะคะ ถัดมาก็คือเอ็นนี่เป็นแบบวิธีที่สองนะคะอ่าแล้วเสร็จแล้วถอด square root ออกมาแล้วได้เท่านี้เห็นไหมค่าแตกต่างกันนิดหน่อยไม่ตรงกันหรอกอ่าออกบังเอิญตรงกันนะคะถัดมาก็คือค่า variance variance ก็คือ เอส ดี ยกกำลังสองนะคะอ่าก็ค่า variance แล้วก็เอาไอ้ค่า เอส ดี มายกกำลังสองไม่ซีเรียสอันนี้ไม่จำเป็นต้องรู้เลย ก็ได้ถัดมาเข้าสู่การวิเคราะห์นะคะแต่ครูอาจจะตัดเป็นสอง